จังไรแมนจังไรแมนจังไรแมนชิโกลืมมาคนโต
สวัสดีครับ เราก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ ดิสคัฟเวอรี่ รายการท่องดีๆจากแอฟริกา วันนี้เราก็ได้อยู่กันนะหำชาแนลผู้เป็นเจ้าของรายการ วันนี้คุณคิดยังไงเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยต้องชักว่าว
มันเป็นเรื่องที่เราต้องผ่อนคลายสักนิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดหนึ่งใช่ไหม
yes
แค่นี้
แค่นี้
มาดูคุณโลคัสกันดีกว่า
อ้าวสวัสดีครับผมอีกแล้วนะครับ
ทำไมเวลาชักว่าวจังหวะจะแตกเราทำไมต้องสาวเร็วๆ
มันเป็นข้อสังเกตครับ
ทำไมไม่ชอบทำอะไร
นี่คือตัวสาธิตนะครับ พึงอย่างนี้ครับขมวดขมวดขมี่ไป
ถึง
อากาศหนาวครับหอมหมด
อากาศมันหนาว
อากาศหนาวหอมหมด
เออหมด
เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราทุกส่วนเกิดอาการเกร็งขึ้นมาเราเป็นการกลั่นเลือดกลั่นเลือดเพราะนี่เป็นตัวเลือดนะครับ เราจะกลั่นเลือดขึ้นมา
ใช่
อันนี้คือปลายกลั่นเลือดขึ้นมาครับ พอเราทำนี้
เลือดขึ้นมา
เลือดออกแล้วครับ
ไม่เลือดออกไม่ใช่เลือดครับผม
กันเลือดออกว่า
แล้วมันคืออะไรครับ
เป็นลูกออสของเรานั่นเองครับลูกออสนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวมนุษยชาติที่มาจากถุงอัณฑะครับผมเขาเรียกว่าตัวออสเป็นตัวที่ทำให้มนุษย์ทุกคนยังมีชีวิต
เอาออกมา
เอาไฟแช็กคืนครับ
อยู่ครับผม ขอบคุณครับผมอ่าแล้วมีอะไรอีกครับ
ครับเออ แล้วก็จังหวะมันใกล้บรรลุแล้วเนี่ยมันจะทำยังไง
พอจะเสร็จครับ
อย่างนี้เหรอ
ใครก็ได้ใครก็ได้โอเคครับเป็นภาพตีขึ้นมาพุ่มพุ่มพุ่มจะทำให้การหลั่งอสุจิแรงขึ้นอาจจะพุ่งถึงยอดเสาธงเลยก็ได้ครับผม
สุดยอด สุดยอด
วันนี้เราพบกับเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นครับอยู่ดีๆฟ้าก็มืดลงครับเวลา
มันค่ำมันค่ำหรือเปล่า
หกโมงครับ
มันค่ำหรือเปล่าค่ำหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับถือว่าค่ำนะครับวันนี้ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับไปแทงบอลมาครับ
เราไปเดินไปดูสระน้ำดีกว่า
เฮ้ยพูดเรื่องแทงบอลก่อนดิ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ครับผมสวัสดีครับผมแกงกี้ครับผม
วันนี้รายการ Discovery นะครับมาสำรวจสัตว์โลกนะครับมีแขกรับเชิญของเรานะครับ
สัตว์โลก
ยังไม่เจอสัตว์ใช่ไหมครับ
ไม่เจอสัตว์ไม่ทราบว่าคนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับแทงบอลไปวันๆไม่ถูกครับ
แทงบอลวันมันถูกหรือเปล่าครับ ตายสเต็ปไหน
โดนเชลซีแดกครับโดนกระทั่วประเทศ
วันนั้นเชลซีต่อสองลูกเลยครับก็ชิงได้แค่เม็ดเดียวนะครับผมวันนี้มีอะไรทีเด็ดครับ
ก็วันนี้แหละครับแมนยูครับ
แมนยูยิงแน่นอน
ได้มาต้ามาใหม่ครับ
มาได้ไหมโรบินฟาร์มาซี่ลงหรือยังครับวันนี้
ยิงแน่ครับ ลงครับแน่นอนครับ
ครับผมตกตามผมติดติดตามผมได้นะครับผมผมผมครับ
ครับผม
และวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
จังไรแมนจังไรแมนจังไรแมนชิโกลืมมาคนโต